ต้องรอให้ถึงแดงก่อนแล้วค่อยกดได้ปะ เฮ้ยยังไง สีแดงเปล่า อ้าวสีเหลืองเฉยผมว่าผมกดสีแดงนะ
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดี
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เกรียนทุกคนนะครับวันนี้ปานนท์จากช่อง PJ TPE อีกแล้วคุณผู้ชมวันนี้เย่ผมก็จะมาสอนคุณผู้ชมครับรับของฟรีคุณผู้ชมครับก็คือกิจกรรมฟรีมาแล้ว กิจกรรมฟรีระหว่าง Free Fire X กับ Street Fighter คุณผู้ชมครับไปเจอดราม่าที่ตกเหมือนกันว่า Free Fire ก๊อป Street Fighter คุณผู้ชม ถามจริง เขา collab กันนะครับเขาไม่ได้ก๊อปนะครับถ้าเกิดไปเจอก็ไม่ต้องสนใจคุณผู้ชมส่วนใหญ่จะเป็นพวกหิวแสงนะครับที่ทำคอนเมนต์แบบหิวแสงคุณผู้ชมว่าเอ้ยก๊อปเนี่ยก๊อปเนี่ย เขา X กันครับคือเขา collab กันนะครับไม่ใช่การก๊อปนะครับต้องเข้าใจก่อนนะ บางคนก็ขอดูใบลิขสิทธิ์หน่อยอะไรอย่างงี้คือ เขา collab กัน นะครับก็เอาไว้พี่มาสอนรับของฟรีมีประมาณ 2-3 กิจกรรมคุณผู้ชมครับก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชม โอเค ก็กดเข้ามาที่ ตู้โอ้โหเห็นอะไรอย่างงี้แล้วนึกถึงสมัยก่อนคุณผู้ชมครับตอนยังเป็นเกมเพย์และเกมบอยคุณผู้ชมครับ Street Fighter เป็นเกมที่แบบว่า สุดจัดมากคุณผู้ชมครับก็กิจกรรมทางหน้านี้คุณผู้ชมครับรายละเอียดกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันที่2จนถึงวันที่19คุณผู้ชม ตรงนี้ก็คือให้เรานะคุณผู้ชมเลือกตัวละครที่คุณต้องการ ใช้จอยควบคุมเพื่อปล่อยท่าโจมตี จัดการศัตรูเพื่อรับรางวัล ความยากของศัตรูจะเปลี่ยนไปตามผล ต่อสู้ในแต่ละรอบมีทั้งหมด4เลเวลทุกครั้งที่จัดการศัตรูได้จะได้รับ item รางวัลศัตรูทั้ง7ตัวเพื่อรับรางวัลใหญ่คุณผู้ชมจัดการศัตรูทั้ง7ตัวเพื่อรับรางวัลใหญ่ว่าแต่ มันเลือกตัวละครตัวอื่นได้ด้วยเหรอ ใช้จอยเกม ไหนคือจอยเกม มันไม่เห็นเลือกตัวอื่นได้นอกจากเคลลี่นี่ มั่วปะเนี่ย ก็นี้คุณผู้ชมรางวัล login อันนี้คือ login วันที่10นะคุณผู้ชมครับจะได้ตั๋วอีโว3ใบคุณผู้ชมครับใครอยากได้ตั๋วอีโวฟรีก็วันที่10อย่าลืม login นะครับคุณผู้ชมครับ ส่วนนี้ เป็นกิจกรรมรายวันคุณผู้ชมครับก็คือเล่นเพื่อรับโทเค็นคุณผู้ชมเหมือนกิจกรรมเก่าเลยเหมือนแบบว่าคู่น็อกที่เราเคยเล่นคุณผู้ชมครับเล่นจบเกมในโหมดใดก็ได้1เกมรับไปเลย1อันทำ damage 300ในโหมดใดก็ได้รับไปเลย1อันคุณผู้ชมครับแล้วก็ สังหารศัตรูในโหมดใดก็ได้รับไปเลย1อันคุณผู้ชมครับ ถามว่าพี่ครับ โทเค็นสีขาวเราจะหาได้จากที่ไหนอีกคุณผู้ชมครับก็สามารถเก็บได้ตาม map คุณผู้ชมเหมือนกับกิจกรรมเก่าเลยคุณผู้ชมครับก็คือโทเค็นเนี้ยเราจะได้จากการเก็บตาม map ด้วยเราก็มาเล่นนะคุณผู้ชม เมื่อล้มบอสทั้ง7คนหมดนะคุณผู้ชมครับเราจะได้รับรางวัลคุณผู้ชมครับเหมือน กดเกินในกระเพาะแน่เลยส่วนนี้เป็นรางวัลพิเศษเมื่อสังหารบอสครบ7คนเราจะได้ตั๋วนะคุณผู้ชม diamond คุณผู้ชม5ใบนะครับได้ทั้งหมด5ใบเลยนะครับคุณผู้ชมครับอันนี้จะได้5ใบนะ ก็อย่าลืมมาเล่นนะคุณผู้ชม ถ้าเกิดเสียงเบาไปต้องขออภัยคุณผู้ชมพอดีว่า ข้างบ้านพี่ก็เปิดเพลงคุณผู้ชมพี่ก็เลยต้องลดเสียงไมค์เพื่อไม่ให้เสียงเพลงเข้าคุณผู้ชมแล้วพี่ก็พยายามพูดให้ดังเพื่อ ให้เสียงพี่ถึงคุณผู้ชมครับอันนี้ก็คือว่าเนี่ยเมื่อเรา สังหารบอสไปจนถึงเนี่ยตัวที่1ไปแล้วตัวที่2ไปแล้วตัวที่3ไปแล้วไปถึงเลเวล4คุณผู้ชมครับเราจะได้กล่องเลเวล4ซึ่งลุ้นสเก็ตบอร์ดคุณผู้ชมครับโอ้โหเป็นไง บอกเลยว่าสเก็ตบอร์ดสวยมากคือแบบ นึกถึงคาตานะเนี่ยคาตานะเนี่ยอะไรวะคาตานะเอสคุณผู้ชมครับคือแบบ เฮ้ยมันสวยจริงคือแบบถ้าเป็นคาตานะแล้วเป็นลายเนี้ยผมบอกเลยว่าโคตรโคตรสวยคือแบบ แล้วก็โปรไฟล์ผู้ชายคุณผู้ชมแล้วก็มีตัว diamond ตัวอีโวแล้วก็ ตู้ตั้งตาม map คุณผู้ชมตู้สแตมป์คุณผู้ชมง่ายๆว่ายิ่งเราล้มบอสเยอะเราก็ยิ่งได้เยอะคุณผู้ชมครับซึ่ง สิทธิพิเศษตรงนี้คุณผู้ชมเราก็นั่นแหละเก็บโทเค็นมาแลกคุณผู้ชมครับแต่อยากล้มบอสง่ายๆก็คือต้องใช้โทเค็นสีแดงซึ่งมันจะได้จากการรับจากภารกิจอย่างเดียวคุณผู้ชมครับก็คือเป็นการต่อยแบบ80น็อกเลยคุณผู้ชมเหมือนกิจกรรมเก่าที่ใครแบบว่าเคยเล่นแต่ถ้าใครไม่ทันก็ง่ายๆว่า นวม1อันใช้ต่อยได้ tier 10ถ้าใช้2อันจะมีโอกาสสุ่ม 20-30 เพราะฉะนั้นต่อย tier 2จะดีที่สุดครับคุณผู้ชมแล้วก็นวมสีแดง1อันสามารถต่อยได้ถึง50หรือ80คุณผู้ชมเมื่อทำ damage ถึง150ศัตรูจะตายเมื่อศัตรูล้มก็จะมีศัตรูตัวใหม่คือเลเวลจะขึ้นไปเรื่อยเราก็จะเปลี่ยนศัตรูในการสู้ไปเรื่อยคุณผู้ชมครับเมื่อชนะศัตรู1ตัว จะสุ่มออกมาเป็นกล่อง1กล่องให้เราคุณผู้ชมครับตามเลเวลนะครับตามนั้น ส่วนนี้คือกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่มีในวันนี้คุณผู้ชมกิจกรรมหน้าเว็บก็คือกดเข้าตรงหน้าเว็บนี้เลยคุณผู้ชม นี่คือกิจกรรม รับล่มชูชีพฟรีคุณผู้ชมแล้วก็ตั๋ว diamond อีก1ใบคุณผู้ชมก็คือกิจกรรมนี้ก็คือทำภารกิจรายวันคุณผู้ชมเนี่ย ภารกิจรายวันตรงนี้คุณผู้ชมเพื่อรับของรางวัลคุณผู้ชมกิจกรรมนี้ อยู่ตั้งแต่วันที่11วันที่2ถึงวันที่11คุณผู้ชมอันนี้จะไปก่อนกิจกรรมข้างหน้านะก็คือ เปิดเครื่องชกมวยเพื่อรับโทเค็นคุณผู้ชมก็คือเริ่มเครื่องชกมวยเพื่อรับโทเค็นคุณผู้ชมก็มีโทเค็นเนี่ย1 2 3คุณผู้ชมครับถ้าเกิดเราต่อยเนี่ย ถ้าเกิดเราต่อยได้สี เหลืองคุณผู้ชมเราจะได้โทเค็นอ่ะ2อันถ้าต่อยได้สีแดงเราจะได้3อันคุณผู้ชมครับก็คือ เริ่มต่อยคุณผู้ชมครับก็ส่วนตรงนี้ก็คือวิธีรับโทเค็น3อัน4อันเนี่ยเหรียญนะเพื่อมาหยอดคุณผู้ชมครับ วิธีรับเหรียญเพื่อมาหยอดก็คือเล่น1เกม3เกม5เกมคุณผู้ชมครับเราก็จะได้เหรียญมาหยอดคุณผู้ชม อันนี้อะไรเนี่ย ไอวอลคุณผู้ชมครับแล้วก็ท่านี่ครับของที่จะเข้ามา สวยงามคุณผู้ชมมี skin ปืนด้วย ก็มีให้ดู preview คร่าวๆคุณผู้ชม โอเคกดรับไปก่อนหนึ่งคุณผู้ชมครับจังหวะนี้เราก็มาลองกดดูต้องร้อยถึงแดงก่อนแล้วค่อยกดได้ปะ เฮ้ยยังไง สีแดงเปล่า อ้าวสีเหลืองเฉยผมว่าผมกดสีแดงนะแต้มของคุณ 6,590 แต้มคุณชนะผู้เล่น 65% ของผู้เล่นทั้งหมด ว้าวจริงมะเนี่ยโอ้ หน้าเหมือนคนดีใจมากคุณผู้ชม เฮ้ยง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ ได้ท่านผู้ชมตั๋วคือถ้าเกิดเรา ได้โทเค็นอีกแค่เล่นอีกเกมหนึ่งได้โทเค็นมาต่อยได้โทเค็นอีกอันหนึ่ง ได้ร่มชูชีพเลย ง่ายเกินเฮ้ยกิจกรรมนี้โคตรง่ายท่านผู้ชมคือแบบ ง่ายมากคือแป๊บเดียวก็ได้แล้วแค่เล่นเกม2เกมอะ น้องไปเล่นเกมเกมหนึ่งแล้วน้องก็มากดเนี่ยแล้วมากดต่อยได้เลย ง่ายจริงผู้ชมกิจกรรมนี้ก็รับไปเลยผู้ชมครับก็ได้แล้ว2อันเดี๋ยวเหลือเดี๋ยวผมค่อยไปเล่นเกมแล้วผมก็ ค่อยหามาส่วนนี้ก็คือใช้หมัดต่อยผู้ชมครับเนี่ย ต่อยหน้าไปหนึ่งทีผู้ชม ต่อยไปเหมือนกันผู้ชมครับก็คือง่ายว่าถ้าเกิดเราใช้2อันอ่ะมันมีโอกาสต่อยได้ถึง30ซึ่งเราจะมีแรงต่อยที่มากกว่าผู้ชมเพราะฉะนั้น ใช้2อันดีสุดนะผู้ชมครับก็กิจกรรมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดี อยากให้น้องๆทำกันผู้ชมครับแล้วก็ อันนี้คือรีแรงแล้วผู้ชม อ๋อรางวัลแรงโกมชมปืน skin ปืนสกาผู้ชมครับสำหรับสายฟรีก็ มันเหมือนอนิเมะมากเลยนะ แม็กซิมอ่ะ พี่ว่ามันเหมือนตัวละครในอนิเมะมากกว่านะคือมันดูสวยผู้ชมแต่เป็นแม็กซิมนะครับแล้วก็ บวกแม่นยำ1แล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่ถามว่าดีไหมครับพี่ ก็ไม่ดีมากมายผู้ชมแต่ว่าสำหรับสายฟรีก็มีไว้ก็ดีผู้ชมครับรางวัลแห่งฤดูกาลนี้ผู้ชม rank รีเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยผู้ชมครับก็ได้มาแล้ว เดี๋ยวผมไปใส่แค่โปรไฟล์ก็พอผู้ชม โอเคผู้ชมครับแล้วก็คืนนี้ผม stream ผู้ชมครับเก็บ rank ทั่วไปผู้ชมเพราะว่า
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
rank ดีแล้ว เดี๋ยวคืนนี้เราจะไปเก็บ rank ทั่วไปตอนนี้ผมอยู่ rank Gold นะผู้ชม ถ้าเกิดเจอใน rank ซ้ำศพได้ผู้ชมครับชุดที่ผมจะใส่คือ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
รองเท้าก่อน ผมจะแต่งตัวอย่างนี้ผู้ชมครับถ้าเกิดเจอตี้ผมก็ซ้ำศพได้นะจ๊ะ แต่ระวังพี่ซ้ำคืนนะถ้าพี่ลุกขึ้นมาได้ <laughs> คืนนี้จะไปเก็บ rank นะครับหรือใครจะไปดัก stream ผมก็ได้นะไม่ว่ากันนะผู้ชมครับนี่ ก็หลักๆจะใส่ผู้ชมครับรองเท้า แตะสีฟ้าแล้วก็กางเกงเสือผู้ชมเสื้อเสือ
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
หัวกระต่าย เอาเป็ดน้อยตัวหนึ่งน่ารักมากพรุ่งนี้แจก3ตัวนะครับใครอยากได้อย่าลืมนะใครที่เป็นสายฟรีพรุ่งนี้อย่าลืมครับแจกเป็ดน้อย3 ตัวผู้ชม
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
คลิปจะลงประมาณหลังเที่ยงคืนคลิปหลังเที่ยงคืนแล้วกันเดี๋ยวผม
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เม้น UID ไว้กดไลค์กดแชร์แล้วก็เม้น UID ไว้สุ่มแจก3ตัวผู้ชมเป็ดน้อยโอ้โหน่ารัก น่ารักมากผู้ชมครับสำหรับเป็ดตัวนี้ ก็กิจกรรมรวมของฟรีผู้ชมนี่ก็อย่างที่บอกผู้ชมเขามาแจกของฟรีประมาณนี้ผู้ชมครับกระทะก็จะแจกฟรีถ้าเกิดกิจกรรมอะไรฟรีมาอีกพี่จะบอก ผู้ชมครับ ออกสักทีเลยฉลาม ผมสุ่มไปไม่รู้กี่อันแล้วผู้ชมครับไม่เคยออกเลยฉลามเนี่ยเอ่ย ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ได้จบไปเพียงเท่านี้ผู้ชมครับมาบอกกิจกรรมสายฟรีเฉยๆก็มีนั่นแหละ อย่างแรกก็คือกิจกรรมเนี่ยคือหาเก็บโทเค็นมาเล่นผู้ชมแล้วก็ภารกิจรายวันตรงนี้รับโทเค็นแดงผู้ชมครับแล้วก็ ภารกิจนี้ ก็ลงเล่นเหมือนกันผู้ชมลงเล่นเฉยๆแล้วก็มาเก็บผู้ชมลงมาเก็บผู้ชมเพื่อจะเอาร่มชูชีพส่วนนี้ล็อกอินได้วันที่10ผู้ชมรับตั๋ว EVO 3ใบเอาไปสุ่มกันผู้ชม ตามนั้นนะผู้ชมครับกิจกรรมที่มีก็ประมาณนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยผู้ชมครับแล้วก็อย่าลืมมาลองเล่นกันดูผู้ชมเฮ้ยผมลืม แคปหน้าจอ ต้องเอาไปทำปกผู้ชมครับ ช่วงนี้ไม่ได้ทำปกคลิปเลย จะพยายามทำปกคลิปให้เร็วที่สุดแล้วกันคุณผู้ชมครับเพราะว่าผมมาเริ่มทำในคอมแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วย และเจอกันใน rank นะครับ เข้าใจ